แพท ณปภาแต่งชุดนี้ไปเชียร์นาฟทุกคนอึ้ง สวยแปลกตามากๆ จากที่ทราบกันว่านาฟ ฉัตรนันท์ เถาสิริพันธ์หลานสาวแพท ณปภาเข้าประกวดมิสแกรนด์สระบุรี 2025 ที่ได้มีการออดิชั่นไปแล้วเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม ที่ผ่านมาโดยเธอเข้ารอบ 25 คน ทางด้านแพท ณปภาพร้อมด้วยแฟนหนุ่มพีและลูกชายน้องเรซิ่งก็แต่งชุดสวยหล่อไปเชียร์ถึงที่โดยสาวแพทโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวแพท NAPAPA ระบุข้อความบอกว่าไปเชียร์นาฟมาถ่ายรูปครอบครัวนาฟสู้ ODC The Official ท่ามกลางแฟนคลับชมความสวยของแม่ที่บอกกันว่า ปกติแล้วจะเห็นคุณแพทใส่กระโปรงสั้นวันนี้ใส่กระโปรงยาวมากค่ะสวยแปลกตาอีกแบบค่ะ น่ารักที่สุดแม่แพทในลุคนี้ก็สวยไปอีกแบบดูหวานหวานเป็นต้น